เปิดภาพ ปอย ตรีชฎา สมัยเป็นเด็กผู้ชาย ใบหน้าคล้ายมาริโอมาก เป็นสาวประเภทสองที่สวยแถมยังหุ่นดีมากๆ สำหรับสาวปอย ตรีชฎา ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยระดับตัวแม่ขนาดนี้ ใครๆต่างยกให้เธอคนนี้ เป็นฟ่างปิงปิงของเมืองไทยกันเลยทีเดียว และหากใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของสาวคนนี้ ก็จะรู้ว่าพักหลังๆ เธอมีงานเดินแบบเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทั้งเวทีที่ประเทศไทย และไปเยือนในเวทีต่างประเทศก็ได้ไปเดินมาแล้วในหลายๆประเทศ โดยล่าสุดก็ได้มีการแชร์ภาพต่อของปอย ตรีชฎาเมื่อสมัยยังเป็นเด็กๆ ซึ่งหลายๆคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ช่วงอายุเท่านี้ของปอย มีความคล้ายกับพระเอกซุปตาร์หนุ่มมาริโอ เมาเลอร์นั่นเอง ไปชมภาพกันค่ะ